ใครที่เป็นหนี้สินอยู่นะช่วงนี้ฟังไว้เลยนะครับรู้สึกว่าเอาใจคนเป็นหนี้สุดๆเลยนะครับราศีนะครับอ่ะผมจะใช้การเลือกราศีละหนึ่งใบนะครับก็สิบสองราศีก็สิบสองใบนะครับมาดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองดูนะครับสิบสองราศีราศีแรกนะครับราศีมังกรได้ไพ่ Emperor เลยอ่ะจักรพรรดิขึ้นมาขนาดนี้ใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับต้องบอกว่าเป็นไพ่เข้มแข็งปลดหนี้ได้เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความมั่นคงจิตใจนักสู้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับราศีต่อไปครับราศีกุมโอ้ยห้าเหรียญเลยห้าเหรียญนี่แปลความหมายว่าไม่ยังไม่สามารถใช้และแถมยังมีโอกาสที่จะกู้อีกกดบัตรเครดิตเป็นหนี้อีกอ่ะราศีกุมขอเอาใจช่วยหน่อยต้องบอกว่าเข้มแข็งขึ้นนะครับมาดูครับราศีมีนครับได้ไพ่สามเหรียญอ่ะสามเหรียญก็เป็นไพ่ดีครับต้องบอกว่าสามารถปลดหนี้ได้คำพูดคำเจรจาในช่วงนี้จะให้โชคนะครับเพราะฉะนั้นการเงินการทองหาได้ปลดหนี้ได้สามเหรียญของสำหรับราศีมีนมาดูครับราศีเมษครับได้ไพ่แปดดาบโอ้ยเหนื่อยใจช่วงนี้ต้องบอกว่าหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวเลยนะครับเพราะแปดดาบเหนื่อยใจกังวลใจนะครับปิดบ้านปิดสิ่งต่างเพราะอะไรเจ้าหนี้มาถึงหน้าบ้านเลยนะครับโทรศัพท์ปิดเครื่องอีกนะครับเพราะฉะนั้นแปดดาบยังเหนื่อยใจอ่ะเป็นหนี้ต่อไปราศีพฤษภครับได้ไพ่ The Lover The Lover นี่ก็เป็นไพ่ดีนะความรักคำพูดก็คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นหนี้เนี่ย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคือเพื่อนฝูงคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นราศีพฤษภก็ยังถือว่าปลดหนี้ได้โดยเกิดจากความรักอัธยาศัยราศีเมถุนครับได้ไพ่ราชินีเหรียญอ่าต้องบอกว่าราชินีเหรียญเนี่ยราศีเมถุนปลดหนี้ได้แน่นอนนะครับด้วยเงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้โชคได้ความสำเร็จสิ่งต่างๆได้สำหรับราศีเมถุนนะครับและต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงผิวขาวนะครับ นะ
เจ็ดหกสี่สี่รถอาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่
นะตกใจเลยนึกว่าเบอร์โทรศัพท์ราศีต่อไปนะครับราศีกรกฎนะครับได้ไพ่เก้าเหรียญครับการเงินการทองความมั่นคงมีความเป็นบึกแผ่นนะครับเพราะฉะนั้นราศีกรกฎเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับปลดหนี้ก้อนสินก้อนใหญ่ได้นะครับเก้าเหรียญราศีกรกฎนะครับราศีต่อไปครับราศีสิงห์นะครับได้ไพ่แปดไม้เท้านะครับมีความขยันมีความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นก็ยังปลดหนี้ได้แต่ต้องขยันแต่ยังไม่ถือว่าเด่นมากมายนะครับอ่ะมาดูนะครับราศีต่อไป ราศีกันนะครับจักรพรรดินี The Empress ไพ่ตัวนี้ก็เป็นไพ่ให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นราศีกันก็จะประสบความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินได้แต่ต้องอ้างอิงกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาหรือแม้กระทั่งลูกสาวได้นะครับอ่ะมาดูนะครับราศีต่อไปราศีตุลครับได้ไพ่นะครับสองดาบช่วงนี้ราศีตุลก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับยังกังวลยังเป็นไพ่ดาบนะครับอ่ะมาดูนะครับราศีต่อไปราศีพิจิกครับได้ไพ่สี่ไม้เท้าขยันเข้าครับมีความเป็นมั่นคงหรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลดหนี้เพราะความขยันก็ชังได้ไพ่ชัยชนะนะครับราศีต่อไปครับราศีธนูนะครับมาดูซิว่าปลดหนี้ได้ไหมแปดถ้วยยังเป็นหนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันมีความกังวลความว้าวุ่นยังอ่อนไหวอ่ะมีหลายราศีเลยนะที่ปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ด้วยเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่เริ่มจากราศีมังกรราศีมีนนะครับราศีพฤษภราศีเมถุนเน้นเมถุนเนี่ยดีแล้วก็ราศีกรกฎนะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ราศีกันนะครับแล้วก็ราศีพิจิกนะครับนอกนั้นก็อาจจะต้องเป็นหนี้ต่อไปนะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลใครที่เป็นหนี้ถือว่ามีเครดิตแต่เพียงแต่อาจจะต้องผ่อนกันไปสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรายการมาพราวพยากรณ์ทุกวันอังคารเวลาบ่ายสามถึงบ่ายห้าโมงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีสิ่งต่างที่ดีมีโชคมีลาภนะครับและอย่าลืมนะครับกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับโชคดีแล้วครับวันนี้ไปแล้วก่อนนะครับ